เจาะแปดนิ้วครับ ให้มันใหญ่พอใช้ไปเลย ดีไหมครับ
จริงๆแล้ว อยู่ข้างหลังมองเห็นจอชัด
สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่แปดกรมประชาสัมพันธ์ค่ะรับหน้าที่พิธีกร
บริหารและคุณภาพน้ำแล้ว เราจะมีการออกแบบระบบประปาบาดาลที่ร่วมกันบริหารจัดการครับ แล้วพื้นที่แห่งนี้ ครับครับนะ
อันนี้สำหรับ สองร้อย ครัวเรือนนะครับ ประกอบไปด้วยถัง นี่คือ ไม่ใช่ครับคือหลังจากที่ทางกรมเกษตรครับใช้ระบบเกษตรขนาดเล็กนะครับ แปดนิ้วนะครับ นะครับที่มีความ ก็มีปริมาณคาดว่า
แล้วหลังจากที่ท่านนายกค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีชินวัตรนะคะ วันนี้มาเยี่ยมพวกเราชาว
ได้ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยสิบ ครัวเรือน พื้นที่รับประโยชน์ ท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สี่ล้านคน เป็นลำดับที่สามขนาดใหญ่สองแห่งได้แก่เขื่อนศรีนครินทร์ตั้งอยู่บนลำน้ำใหญ่ และเขื่อนวชิราลงกรณ์ตั้งอยู่
ค่ะท่านอธิสันอินทรานะคะ
พระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอด
นับเป็นต้นแบบการบริหารจัดการ
ได้มาดูเรื่องของโครงการน้ำบาดาลขนาดยาวเนี่ยลดต้นทุนของชีวิตได้เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นต้นทุนในการซื้อน้ำของครัวเรือนต่างๆหรือ
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งระยะที่
วันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ไม่เห็นนะคะเอาละค่ะขอรอยยิ้ม หายใจได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง แห่งความประทับใจในวันนี้นะคะ
น้ำไปควบคุมทั้งตำบลทั้งตำบลสิบเจ็ดหมู่บ้านโซลาร์เซลล์ผมขอฝากนายกรัฐมนตรีนะครับถ้าได้โซลาร์เซลล์ มีปัญหานะครับ และอีกโครงการหนึ่งประชาชนนะครับตรงนี้ก็ขอฝากนะครับผมในนามกรมน้ำบาดาลก็ขอขอบคุณนะครับที่ท่านได้ผลักดันโครงการ
ที่สามที่สาม
นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับท่านนายกอุ๊งอิ๊งเลยนะครับ
เสียงปรบมือนะคะไหนขอฟังกำลังใจจากพวกเราต่อต่อไปนะคะ
ผลการดำเนินงานโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่ ประมาณ หนึ่งหมื่น คนไป แปดหมื่น กว่ามีปัญหาอุปสรรคสิ่งที่นายกท่านที่จะลดค่าใช้จ่ายนะครับในเรื่องของหากมีการใช้งานอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีการบริหารจัดการอย่างเหมาะแต่เหนือกว่านั้นคือต้องมีการสำรวจนะครับเมื่อสักครู่คนที่เราประชาชนและให้โอวาทในโอกาสนี้ครับกราบเรียนเชิญครับ
ที่จะบริหารน้ำให้กับพี่น้องประชาชนณที่แห่งนี้ด้วยนะคะก็ถือผ่านทาง กระทรวงทรัพยากรไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าขอบคุณการต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีนะคะถ่ายภาพ
ชูป้ายได้นะครับด้านหลังนะฮะ ชูให้สูงสุดเลยก็ได้
ท่านคณะรัฐมนตรีและของพื้นที่โครงการที่ตำบลสระลงเรือแห่งนี้ด้วยนะ